ทุกคนเป็นพระอรหันต์อยู่แล้วนะทุกคนเป็นพระอรหันต์อยู่แล้วเพียงแต่นะเพียงแต่ กดแชร์ กดติดตามไว้กดแชร์กดติดตามไว้อาจารย์ถึงจะออกแล้วก็ไม่ได้ออกแบบ คลิปยาวมากเกินไปเป็นบางครั้งบางคราวที่เป็นคลิปยาว นะแต่ว่า ความเข้าใจที่ถูกต้องจนถึงที่สุดในการบรรลุธรรมเนี่ย นะต้องอาศัยในการฟัง นะคลิปยาวๆที่เราจะต้องไปฟัง อันนี้เป็นคลิปที่แบบเขาเรียกว่า นะ มา ค้นหานะ ว่าที่พระอรหันต์นะคือค้นหาพระอรหันต์นั่นแหละ นะ คือทุกคนเราเนี่ยมันคือทุกคนมันจิตประภัสสรอยู่แล้วจิตสะอาดจิตบริสุทธิ์อยู่แล้ว นะเพียงแต่เราไม่เข้าใจเพียงแต่เราไม่เข้าใจ นะ ฉะนั้น จึง ห้ามปฏิบัติธรรมโดยเด็ดขาด นะ การที่ นะ เราจะบรรลุธรรมอันสูงสุดหลุดพ้นนะการที่เราจะบรรลุธรรมสูงอันสูงสุดหลุดพ้น นะ มันเป็นเรื่องของปัญญาไม่ใช่ไปลงไม้ลงมือเล่นกีต้งกีตาร์อะไรอ่ะนะไม่ได้ไปลงไม้ลงมือไปเล่นกีต้งกีตาร์ไปทำมาหากินไม่ใช่ นะการปฏิบัติธรรมจริงๆแล้วมันคือการดำรงชีวิตของเราตั้งแต่ลมหายใจเราเนี่ย นะตั้งแต่ลมหายใจของเราเนี่ย นะทุกกระบวนการเลย นั่นคือการปฏิบัติธรรมแล้วการทำมาหาแดกของเราพวกเราเนี่ย นะ ทุกกระบวนการอยู่แล้วนะพวกมึงจงฟังให้ดี นี่คือภาษาของพ่อขุนเลยอะนะ พวกมึงจงฟังให้ดีแล้วมึงพามึงผ่านภาษาไปไม่ได้เนี่ยระดับโสดาเนี่ยไม่มีทาง เนี่ยตัวอย่างเก่าเลยเนี่ย นี่เวลาเนี่ย ตัวมึงอยู่นี่ การฟัง เนี่ยอรหันต์อยู่นี่เลย นี่โสดา มันต้องมีแรงมหาศาล นะ ถ้าเป็นถ้าเพราะว่าเวลามึงฟังปุ๊บฟังนิดเดียวนะไม่มีอิทธิบาทสี่เนี่ยมึงก็จะตกฟังไปมึงจะตกมึงต้องใช้ความพยา อ่าอิทธิบาทสี่อย่างแรงกล้าคือต้องปรารถนาเลยไม่ใช่แค่ต้องการเช่นเออกูอยากกินก๋วยเตี๋ยวไว้ นะ ร้านค้าอยู่นู่นนะ ข้างล่างนู่นเออไม่กินก็ได้ว่ะมันจะเป็นแบบนี้ นะมันต้องยอมตายถวายชีวิตเลย นะมันต้องยอมตายถวายชีวิตเลย เอ่อ ทุกคนเป็นพระอรหันต์อยู่แล้ว เพียงแต่เรายังไม่ตื่นเข้าใจไหมเรื่องของเรื่องคือเรายังไม่ตื่น คือเรายังไม่ตื่น ทีนี้ ก็ต้องอาศัยพระอรหันต์นะต้องอาศัยพระอรหันต์ ผู้รู้แจ้งเห็นจริงนะ มา เขาเรียกว่า กระตุกจิตกระชากอารมณ์ขยม จิตใจอะไรเงี้ยเพื่อให้ตื่น เพื่อให้ตื่นให้รู้ว่าให้รู้ว่าเนืองมึง ไอ้เหี้ยเนี่ยมึงเชื่อภาษาละ มึงเชื่อภาษาละ มึงเชื่อในรูปละ รูปธรรม มึงเชื่อละ ตื่นยัง มึงเชื่อแล้ว ถัดมา มึงก็ เชื่อ ลองตบหน้าตัวเองดิ เออเพี้ยเลย เอาให้ไว <laughs> ไม่งั้นไม่ตื่นแน่นอนเออ มึงน่ะน่ะเชื่อว่ามึงมีตัวมึงไปรับรู้ความรู้สึกเย็นร้อนอ่อนแข็งตึงไหวเจ็บปวดคันมึนชาเลยเห็นไหมนะ โอ้ยปวดท้อง ปวดหัว เอ่อร้อนท้อง อะไรประมาณนี้ปวดแข้วปวดฟันอะไรก็ว่ากันไป นะ เนี่ยมึงเชื่อว่ามีตัว เชื่อว่ามี ตัวมึงอะ เห็นไหม ตัวถัดไป นะ เชื่อ นะ มึงเชื่อว่าสิ่งที่มึงคิดนะมึงเชื่อว่าสิ่งที่มึงคิดมันเป็นจริงๆเข้าใจไหม มึงเชื่อว่าสิ่งที่มึงคิดว่ามันมันเป็นจริงๆอ่ะมันเป็นอะไรอ่ะเนี่ย หมามาเห็นก็คิดว่ามันจริงอย่างเงี้ย นะคนมาเห็นก็คิดคิดว่าจริงลิงมาเห็นก็คิดว่าจริงอย่างเงี้ยแต่ มนุษย์โลกเอาภาษาภาษาสมมติไปสวมทับมันอีกแล้วมึงรู้ตัวไหมเนี่ยอะ ถ้ามึงรู้ตัวตื่นก็เบิกบานก็เป็นพระอรหันต์แค่นี้มันเรื่องง่ายๆเข้าใจไหมฉะนั้นไม่ต้องไปปฏิบัติธรรมอะไร ห้ามปฏิบัติธรรมอะไรใดๆโดยเด็ดขาดทั้งสิ้น เข้าใจไหม ห้ามปฏิบัติธรรม นะเพราะการบรรลุธรรมขั้นสูงสุดหลุดพ้นเนี่ยมันเป็นเรื่องของปัญญาปัญญาคือความเข้าใจในธรรมแยกแยะ ออก นะ มึงไปตากแดดนะมึงไปตากแดด นะมึงเดินผ่านแดดเดินผ่านฝนมึงรู้นี่ นั่นแหละมึงปฏิบัติธรรมแล้วมึงรู้มึงเข้าร่มสินะหมูหมากับไก่ยังเข้าร่มเลยมันยังรู้นั่นแหละธรรมชาติรู้ธรรมชาติ นะ ที่กูพูดมาเมื่อกี้เนี่ยสองสามขั้นตอนเนี่ย มัน มันมีรายละเอียดหยุมหยิมเพราะมึงฟังแค่นี้เข้าใจได้ยากนะ เออมึงเดินไปมึงเห็นหนามมึงเหยียบหนามปุ๊บอ่ามึงก็ หาทางเลี่ยงแล้ว นั่นมึงรู้ของมึงแล้ว นั่นมึงก็รู้ของมึงแล้ว เข้าใจไหม ส่วนปัญญาคือความเข้าใจในนั้นน่ะ นะ แต่ปัญญาอันสูงสุดหลุดพ้นคือนะความเข้าใจในความรู้สึกนึกคิดของเราคือความเข้าใจในความรู้สึกนึกคิดของเราพูดง่ายมึงอ่านใจมึงอ่ะ มึงอ่านใจมึงให้ขาดก่อนมึงต้องสอนตัวเองให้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 อ่านใจมึงให้ขาดซะก่อนนะก่อนที่สอนตัวเองมึงต้องฟังกู นะมึงต้องฟังกูกูผ่านมาหมดแล้ว กูสอนตัวเองมาจนกู เนี่ยมันจะจะได้สัม อะไรนะปฏิสัมภิทาแล้วเนี่ย เห็นไหม ปัญญามันโคตรมหาโคตรโคตรเลยมึงเข้าใจไหมเนี่ย มึงอยากเป็นเหมือนกูมึงก็ฟังกู ถ้ามึงไม่อยากเป็นเหมือนกูมึงไปไปทางอื่น กูพูดไปตามเนื้อผ้า ไม่ใช่ว่ามาพูดเพื่อให้ถูกใจมึง นะ กูพูดไปตามเนื้อผ้าไม่ใช่ว่ามาให้ถูกใจมึง นะกูเอา สิ่งที่มันเป็นมามาเล่ามึงฟัง นะเพื่อให้มึงเข้าใจไม่ใช่ไม่ให้ถูกใจมึงถ้ามึงคิดว่ามึงอยากให้ถูกใจมึงไปเลย นะมึงจะไปที่ไหนก็ไปนะไปหลงไหลกับอะไรก็ช่างมึงเพราะอะไรมึงไปเจอไปหาสิ่งที่ที่มึงชอบ นะ มึงรู้ไหมว่ามึงไม่ชอบอ่ะ มึงรู้ไหมว่ามึงไม่ชอบ ถ้ารู้ตัวตื่นมันเป็นพระอรหันต์แล้วเข้าใจไหม เบิกบานแล้วอ่าเข้าใจไหมเนี่ย นะ นั่นแหละทุกคนมันเป็นพระอรหันต์อยู่แล้ว นะรู้ของใครของมันอยู่แล้ว รู้ภาษาอยู่แล้วเนี่ยมึงมาฟังกูมึงต้องรู้ภาษาอยู่แล้ว นะแต่ยังไม่เก่ง มึงอะ รู้ธรรมชาติอยู่แล้ว แต่ยังไม่เก่ง นะมึงรู้ว่ามึงเย็นร้อนอ่อนแข็งตึงไหวเจ็บปวดคันมึนชาอยู่แล้ว แต่ยังไม่เก่ง นะมึงก็รู้ว่ามึงคิดเรื่องนั้นเรื่องนี้เรื่องนี้เรื่องนั้นอยู่แล้ว แต่มึงยังไม่เก่ง ยังไม่รอดจัดยังเด็กติดติดหน่อยหน่อยแค่นั้นเองมึงฟังกูแล้วมันจะเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเหมือนมีเงินเป็นแสนเป็นล้าน นะโอ้จะใช้จ่ายยังไงมึงก็ไม่กังวลไม่กลัวไม่กังวลแล้วเบิกบานเลยเข้าใจไหม มีปัญญาสูงสูงมากมึงไปไหนมาไหนโอ้โหสบายเลย สบายเลยเข้าใจไหม นะหากเกิดความเข้าใจมันก็จะปล่อยวางเบิกบานใจเข้าใจไหมฉะนั้นห้ามปฏิบัติธรรมโดยเด็ดขาดใครไปไปนั่งไปปฏิบัติธรรมนั่นแสดงว่ามึงหลงทางแล้ว จบ นะ ไปทำมาหาแดกนั่นแหละคือการ ปฏิบัติธรรมอ่ะ